รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เล่นหนังตะลุงเนอะไอ้เนี่ย
ใช่เดี๋ยวดูตอนกลางคืนครับ
<laughs> กันเนี่ย ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนผมจะใส่ไฟเข้าไปแขวน3 ดวง
อ๋อเหรอพี่ นี่ช่วยกันกางเต็นท์อยู่ใช่ใช่ <laughs> ช่วยกันนะมาด้วยกันมาด้วย
ในไทยก็เริ่มมาฮิตตอนนี้แหละครับช่วงนี้แหละ
เริ่มมาฮิตจริงมันมาไทยในระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ระยะหนึ่งแล้วครับระยะหนึ่ง
ครับครับ
จริงๆแล้วมันก็จะมีเต็นท์ที่มันคล้ายๆเป็นเหมือนกะลาครอบแบบเนี้ย
ครับผม
ค่อนข้างเยอะเป็น
แหมพูดของเขาจะนับเป็นกะลาของ
พาสาวไปดูดาว
character กันมาสาวไปดูดาวโอเค
<laughs>
ครับยังคงอยู่กับน้องเพียว
ครับผม
นะครับเพียวยังอยู่กับเราแล้วก็ยังคงอยู่กันเรื่องราวของ groundcover
ครับ
นะครับบรรยากาศคึกคืนเลย
ครับ
นะครับ
เริ่มเย็นๆครับอากาศดี
<laughs> เย็นเย็น เขาใหญ่โอ้โหแบบ
ครับ
วิวดีมาก
ดูดีครับ
มา groundcover เรื่องราว groundcover วันนี้น่าจะประมาณสัก10เต็นท์นะได้ประมาณนั้นนะประมาณนั้นแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆกัน
ประมาณครับประมาณ 10 ครับ
ที่ใช้ groundcover ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หนึ่งที่มารวมกันคนรักชอบส่วนใหญ่ก็เป็น user
ครับ
เสน่ห์ของ groundcover ถ้าส่วนของเพียวเมอร์อาทิตย์ที่แล้วก็บอกแล้วรักชอบอะไรของ groundcover ครับ
อ๋อก็เต็นท์มันทรงมันสวยดีครับแล้วแบบมันแบบเห็นแล้วมันก็แบบเออแปลกตาดีอะไรเงี้ยครับ
สวยดีสวยดีนะครับ แปลกตาดี
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่แบบท้าทายอยากสักครั้งนะอยากลองอยากอะไร
อา อยากลองดูอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นี่ช่วยกันกางเต็นท์อยู่ใช่ใช่ <laughs> ช่วยกันนะมาด้วยกันมาจะได้นั่งกินเก๊กฮวยสักทีเนาะ <laughs> เสร็จ <laughs> โอเคพูดถึงอันนี้คือเสน่ห์แล้วก็ครั้งนี้มารวมกัน พูดถึงมีความตั้งใจพิเศษไหมครับในการมารวมกันครับของเพียว
ก็อยากแค่เช็ก recheck ว่าเออมีกี่หลังแล้วมาเจอกันอะไรเงี้ยทำความรู้จักกันครับ
ครับผมอ่าฮะ ครับผม ครับผมก็อยากจะสร้างเสียงหน่อยว่าเป็นไงบ้างเบื้องต้นเราก็เจอกันในเขาเรียกอะไรในกลุ่ม
ครับเสียงหน่อย ครับ
ไม่ค่อยได้เจอตัวกันบ้างบางคนก็ไม่ได้รู้จัก
ครับ ครับ
ก็นานๆครั้งก็เลยบอกเอ้ยมาเจอกันซะหน่อย
ครับ
meeting ซะหน่อยนะ
ครับ
โอเค วันนี้เรามีโอกาสมางาน groundcover กันเสริมความรู้กันหน่อยดูนะทำไมเขามารวมตัวกันซึ่งอย่างที่บอกครับถ้า
ครับ
groundcover ต้องมากอลิเท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับโอเคเราทำความรู้จักกับพ่อหนุ่มพ่อแม่สาวคนนี้พ่อหนุ่มหรือแม่สาวดีครับคนนี้
น่าจะเป็นพ่อหนุ่มมากกว่าครับผม
พ่อหนุ่ม นะโดยความ
เพราะว่าพาสาวไปดูดาว
character ภาษาไปดูดาวโอเค
<laughs>
อันนี้เป็นสโลแกนเขาใช่ไหมพี่
จริงๆสโลแกนของเขาคือเต็นท์ดูดาว
เต็นท์ดูดาวเต็นท์ดูดาวโอ้ยคลาสสิกอย่างนี้แบบโรแมนติกอย่างนี้ต้องเป็นผู้หญิงดีไซน์ป่ะนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ้าวล่ะเขาเอาผู้หญิงดีไซน์
เป็นคนเกาหลีด้วยนะ
อ๋อ ชื่อแบรนด์เขาว่า Ground
กราวโคเวอร์
Cover เป็นงานคนเกาหลีดีไซน์คิด
100%ใช่
100% นะครับแล้วก็นำเข้าของเราว่ากอลิเป็นคนนำเข้าเดียวของประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับ
พอเป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็อยากจะได้เต็นท์ที่มันน้ำหนักเบาอ่ะเนาะถ้าสังเกตตัวเนี้ย
นี่คือฟังก์ชันข้อดีของเขาเลยนะพี่น้ำหนัก
มันคือผ้าไนลอน 40D
อ๋อ นี่คือผ้าไนลอนครับผมครับผมครับผมอ๋อ
ripstop ทอแบบ ripstop ด้วย ทีนี้ก็คือเต็นท์ เส้นผ่าศูนย์กลาง3เมตร45เซนแต่ว่า
3 4 5ครับผม
ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ เนี่ย
โอ้โหแค่นี้เอง
เบาใช่เบามาก
เบามากเบามากเบามากอ๋อ
แล้วเราก็สามารถสำหรับคนที่ชอบนอนแบบ on ground
on ground ครับผม
เราก็เอา cot อะไรเข้าไปวางนอนได้เลยแต่ว่าสำหรับใครที่
ครับผม
ไม่ชอบก็สามารถซื้อ
ครับ
inner ซื้อ ground sheet ใส่เข้าไปได้ตรงรุ่นใช่
inner เป็น option เพิ่มอ๋อ
ทีนี้ที่เขาบอกว่าเต็นท์ดูดาวกันปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่หน้าฝน
ครับผม ครับผม
เราก็สามารถถอด flysheet ตัวนี้ออกมาได้สมมติว่าดู
ไฟชีตตัวนี้ ครับผม
เปิด มุ้งแล้วก็
ครับผม
นอนดูดาวในเต็นท์ได้เลยครับผม
ได้ พอเห็นครับก็ ground cover ก็ดูดาว
ตรงนี้ใช่ กางค่อนข้างง่ายเพราะว่า มันใช้เสาแค่6ต้น
ครับ เราก็คือแค่ปักโยงไป
ใช่ใช่แค่นั้นเอง
เขาก็ลิงก์ของก็สอดนะครับลิ
ใช่แต่ว่าอย่าลืมตอกสมอบกนะเพราะว่า
งก์ เขาก็อยู่ของเขา ตอกสมอบอกเขาต้อง
ไม่งั้นไปเลย <laughs> ปลิวไปเลย
<laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ครับ3 4 5 ตัวนี้
5 กิโลครับ
5 กิโลโอ้โหสายเบามากแล้วผมบวก
จึงนอนอย่างนี้นอนได้6คนนะ
กับ cot นะผมมี cot มีถุงนอนจบแล้ว
ก็ได้ใช่
โอเคถือว่าโอ้สายเบาน่าจะโดนส่วนหนึ่ง
ตอนเก็บแค่นี้เอง
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
กระเป๋าเหลือแค่นี้
ground cover มันมีตอนนี้ปัจจุบันออกมากี่รุ่นครับพี่นาย
เล็กมาก ตอนนี้มี Acorn 3.45 แล้วก็มี
3 4 5 ตัวนี้
Acorn 4.75 อยู่อีกที่หนึ่ง
ใหญ่ขึ้นมา 4.75 ครับ
แล้วก็จะมี Little House มี Loop House
Listen House ครับผม
แล้วก็จะมี Tarp ครับเราอ่ะโชคดีเพราะว่า ของเราอ่ะมีสินค้าตลอดเยอะช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมีสินค้าเข้ามาตลอด
ครับผม
นี่เพิ่งเติมสินค้าไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว Roof House เข้ามาแล้วหลังจากขาดไปแบบ6
ครับ
เดือน
และก็นี่โฉมหน้าของ
Acorn 4.75
4.7 โอ้โหใหญ่ใหญ่โตมาก
ก็4 เมตร75 เซน
ตัวนี้เคลมไว้ 8 คน 9 คน 10 คน
อันนี้จริงๆเป็น10อะครับ
10 ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็น 10อ่ะเดี๋ยวเรา ลอง
เดินเข้าไปได้เลยเพราะยืนในเต็นท์ได้
โอ้ อ๋อโห เชิญครับโอ้นี่แบบผู้หลักผู้ใหญ่สบายไม่ปวด
ใช่
นะฮะโหนี่บรรยากาศข้างใน
ก็ตอนนี้ผมใส่รองเท้า
คุณ
รวมแล้วก็น่าจะเกือบ
80 2 เมตรใช่ไหมครับแบบ2 เมตรตัวนี้เข็ม
190 2นี่ 2 เมตรกว่า
โอ้โหสบายแล้วก็จะมีช่องต่างๆไว้ดูดาว
ใช่
นะครับก็แกะดูดาวดูดาว
เหมือนกัน จริงๆตรงนี้จะมี option เป็นที่แถมมาให้กับเต็นท์ก็จะมีเป็นผ้า
ครับ
canvas
ครับผมอ๋อ
เพื่อกันแดดอีกรอบหนึ่งใช่
อ๋อซับแดดซับแสง
ห้อยได้เราใช้หรือไม่ใช้ก็ได้
ก็ได้แล้วแต่เรา
แล้วก็สามารถแบบห้อยไฟ
ตอนนี้มาให้อยู่แล้วมาให้อยู่แล้วอ๋อ
มีให้ห้อยไฟได้เลยเต็มที่กี่ดวงใช่
โอ้ โหดีจังดีจังก็แล้วดีที่แบบว่าอยากได้อะได้เลยเนาะ
ได้เลย
ได้เลยบ้านเรา <laughs> ดีตรงนั้น
ตัวนี้อาจจะไม่ได้เลยแล้วน่าจะเหลือ มันน่าจะหมดแล้วตอนนี้น่าจะหมดแล้วสำหรับคนที่อยากได้
อ๋อเหรอ
4.75 ไม่เหลือแล้ว
ปัจจุบัน groundcover โลดเล่นอยู่ในเมืองไทยผมว่าสักเป็นร้อยนะที่จ่ายจำหน่ายออกไปนะ
ก็เป็นร้อยอะครับ ใช่ ถ้าพูดถึง
ที่หายออกไปอยู่ๆก็หาย
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็บอกว่าก็ส่วนหนึ่งอยู่ในงานที่เรามาวันนี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับ user หรือคนที่รักชอบจริงๆก็ เขาก็มารวมตัวกันเรื่องราว ground cover
ใช่
พูดถึงตรงนี้ ผมว่ามันดูพรีเมียมมากกับงานพูดถึงข้อดีถ้าพี่นายสรุปหน่อยว่าข้อดีของมันเรื่องน้ำหนัก อ่ะแล้วก็
เอาง่ายทรง
ส่ง
ทันสมัยแน่นอนเป็นที่นิยมใช่
โอ้โหมันล้ำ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 
น้ำหนักเบา
ครับผมน้ำหนัก
ใช่ก็ได้ของคุณภาพดีคือ
4.75 กี่กิโลครับ
น่าจะประมาณ12 กิโลครับ
12 ก็กับเกือบเท่าตัวนิดๆเมื่อกี้ตัวนู้น 5 กิโลอ่ะฮะใช่น้ำหนักเบา
ใช่ใช่ใช่ ใช่น้ำหนักเบา
ส่ง body แบบดีไซน์โอ้ใครเห็นต้องแบบต้องเหลียว
ใช่
นะฮะ แล้วก็
ก็เดินออกจากเต็นท์ก็จะมีแต่คนมองว่าไอ้นี่มันเต็นท์อะไรกันวะ
คนมอง มันฮาเลมสำหรับผู้ชายอย่างเรา
<laughs>
<laughs> ฮาเลมไหมพี่รู้สึกฮาเลมมาแล้วอ่ะโอ้โหน้องๆมาประตูได้หมดนะฮะสี่บาน5บานก็ดีไซน์ได้แล้วแต่จะปิดจะเปิดได้
ใช่
แต่เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันอีกทีครับไปครับ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีของคนไทยผมว่าที่แบบว่ามีกอลิเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็
ผมก็โชคดีเหมือนกัน
ที่
<laughs> ที่ได้ขายคนไทย
ได้ขายคนไทยแล้วก็จะซื้อจะ
ครับ
service อะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงไม่เฉพาะ ground cover หรอกผมว่านะ
ใช่ครับ
อะไรนะวันนี้ ground cover เริ่มแล้วผมว่าครั้งนี้ที่เรามางาน meeting กันคือ ground cover เริ่มจะมีผู้สนใจ ที่แบบว่ารักชอบคอเดียวกัน
อืมใช่ครับผม
นะคอเดียวกันแล้วก็เอามาอวดเอามาสร้างผมว่าโดยภาพโดยอะไรเงี้ยมันเห็นมันเท่มันมี character แหละผมว่าน่าจะเหมาะใครบ้างถ้าสมมุติแบบแนะนำแบบ
ใช่ ผมรู้สึกว่าคนที่ เลือกเต็นท์นี้
ครับผม
มันก็มีทั้งหลายหลากหลายแต่ว่า
หลากหลายครับ
เป็นคนที่ผมว่าน่าจะเริ่มกางเต็นท์มาระดับหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่า
อยากลองหรือเปล่าเดี๋ยว
อยากลองเต็นท์ทรงใหม่ๆมาดูซิว่าแบบ
ครับผม มันจะดีจริงไหมมัน
เต็นท์ใช่
มาลองของมาลองของ
และที่สำคัญก็คือ ทรงมันบอกตัวตนของรสนิยมของคน
ครับ
อย่างง่ายๆคือคนแคมปิ้งเนี่ยตีไปผู้ชาย 70-80%
ครับผม
เขาก็ต้องการความ unique ของตัวเอง
อยู่ใน
เพราะฉะนั้นการใช้ ground cover มันก็บอก character ฉันใช่
มันเป็น character มันเป็นอะไรที่เราบอกสไตล์เราแล้ว
จริงๆหลายอย่างเราสามารถร่วมดีไซน์กับทางเมืองนอกได้
ได้ งั้นครั้งนี้ถ้ามีไอเดียอะไรมาเสนอได้มาคุยได้
ใช่ จริงๆจริงๆถ้า
ครับผม
คนไทยใช้แล้วรู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์ว่า
ครับครับ ได้อย่างนี้
เอ้ยมีประตูเยอะขึ้นได้ไหมหรือว่ามีสีนี้บ้างสิรวมๆกันมาเราอาจจะเปิดโหวต
ครับผม ครับ
แล้วเราก็เอาไปคุยกับเมืองนอกผลิตเป็นรุ่นเดียวในเมืองไทยใช่
เป็น ในเมืองไทยจำหน่ายในเมืองไทย
ใช่
limited เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อกับ ชาว ground cover ที่มา meeting กันวันนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากพี่นายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
งานนี้มาแบบถือว่าเป็นกลุ่มใหม่มากบอก
กลุ่มใหม่มากครับพี่
เนาะใหม่มากวันนี้ กลุ่มเราใช้ชื่อว่าอะไรนะมาครั้งนี้กลุ่ม
เป็น groundcover ครับ
กาว cover งานนี้เป็น
ใช่ครับ
กาวกาแล็กซี่
Ground Galaxy Meeting ครับก็จริงๆเป็นการรวมตัวของคนที่ชอบเต็นท์ทรงโดม
โดม
นะครับเป็นโดมทรงกลมนะครับ
กลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ที่ชอบเหมือนกันแล้วก็เหมือนดูดาวได้ด้วยนะฮะ
อืม อืมอืม ดูดาวเล่นนี้เสน่ห์ของเขา
เสน่ห์ครับเปิดรูบนได้
มีรูหลายรู <laughs> ลองดู
ใช่ครับมีรูครับมีรู 3 รูครับอย่างอันนี้ไซส์เล็กก็จะมีรู3รู
มีรู 3รู อ๋ออันนี้345
3.45ครับพี่จะมี 2 ไซส์มี2 ขนาด
3.45 มีรูก็คือ เข้าไปนอนดูดาวได้
ใช่ครับเปิดได้ครับ
นะครับ วันนี้มากันกี่รุ่นกี่อะไรบ้างครับคร่าวๆ
อ๋อจริงๆคร่าวๆวันนี้เราจะมาเป็นไซส์ 3.45 ทั้งหมดเลยครับ
345เป็นหลักเลย
ใช่ครับเป็นหลักเลย
ใช่ใช่จริงๆเพราะว่าน่าจะเป็นไซส์แห่งหนุ่มสาวใช้กัน
ใช่ครับเป็นไซส์แบบแนว
ใช่
solo solo นะในไทยก็เริ่มมาฮิตตอนนี้แหละครับช่วงนี้แหละ
เริ่มมาฮิตนะจริงมันมาไทยในระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ระยะหนึ่งแล้วครับระยะหนึ่ง
ครับครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราแต่โดยประมาณในเมืองไทยมีคนนิยมใช้
โอ้โดยประมาณ
สักเท่าไหร่ได้
ในเมืองไทยเท่าที่ดูในกลุ่ม
ครับผม
ก็ประมาณ20หลังบวกได้อยู่นะครับใช่ครับ
20 หลังในกลุ่มนะในกลุ่มแต่วันนี้อาจจะแบบไม่ว่างเว้นเพราะเราติดกับงานเทศกาลใหญ่ของบ้านเราอะนะฮะ
ในกลุ่มแต่วันนี้อาจจะไม่ว่าง เทศกาลครับผมใช่ครับ
แล้วก็แต่นั่นถ้าในส่วนของประเทศไทยอะครับก็น่าจะ
ถ้าในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มมีคนรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นครับพี่
แบรนด์นี้มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับแล้วก็คนก็เริ่มเปิดใจกันมากขึ้น
พูดถึงเสน่ห์อะไรที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ รักชอบใน groundcover ครับ
จริงๆผมชอบเต็นท์ที่มันเป็นทรงโดมครับผมว่ามันแปลกดี
แปลกดีครับผม
ใช่ครับมันเป็นทรงกลมแล้วรูปทรงมันสมมาตรพอสมควรครับก็มันแปลกตาดีครับเพราะว่ามันก็ต่างกับ
ครับผม ต้องเหลียวต้องเหลียว
เต็นท์ทั่วๆไปใช่ครับต้องเหลียวเลยคือมองแล้วแบบโอ๊ยมันสวยนะครับ
ฟัง ฟังก์ชันอื่นนะครับ
ฟังก์ชันอื่นจริงๆก็เรื่องการระบายอากาศเนี่ยประตูทางเข้ามันเข้าได้ 3ทางนะครับก็ค่อนข้างจะโล่ง
ครับผม พี่มองก็จะของเยอะครับเพราะว่าเขามาสายทางวู่วาม <laughs> ลองชมดูนะ
<laughs> ครับ
ลองไปดูเขาดูอันนี้สีอะไรนะเขาใช้เขาเรียกอันนี้ 3 3.45
นี้ สีแทนครับถ้าตัวเต็นท์ก็คือจะเป็นสีแทน
สีแทนสีแทนเดี๋ยวนี้มานะสีแทนกับสีขาวอะฮะ
ใช่ครับสีแทนกับสีขาวใช่ครับ
บ้านเรา เชิญหน่อยเชิญแนะนำหน่อย
ได้ครับ
กางเขาก็ตัวนี้กางไม่ยากด้วยถ้าโดย
ก็ไม่ยากครับกางคนเดียวได้
คนเดียวได้นะแต่เมื่อกี้ช่วยกันนะ
ใช่ครับ ถ้าช่วยกันจะไวกว่าครับ
<laughs> พี่ว่าช้า <laughs> ช้าว่าช่วยกัน
<laughs> ไวกว่า
แต่ก็โอ้ยแล้วเก็บแล้วก็ถุงมันเล็กแบบ
ใช่ครับเก็บเล็กน้ำหนักเบาใช่ครับน้ำหนักเบา
น้ำ หนักดีด้วยใช่ไหมครับน้ำหนักดีด้วย สีมันมีกี่สีครับ
จริงๆในไทยตอนนี้จะมี3สีครับ
ครับผม
ก็คือจะมีสีขาวสีแทนแล้วก็สีดำ
สีขาวฝั่งนี้สีมีสีดำโอเค
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็เป็น cover
แต่เดี๋ยวจะมีสีเขียวกำลังเข้ามานะครับแล้วก็จะมีสีดำที่เป็น
พวก
X Carnival ก็กำลังมาครับ
โอเค กำลังมาเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลยครับพี่ <laughs> คนจองก็จองต่อไปนะครับ
อะไร
ครับผม
<laughs> ซะหน่อยซะหน่อย
<laughs> ตัวเต็นท์เนี่ยจะเป็นแบบไร้พื้นมาอย่างนี้เลย
ไล่พื้นมาอย่างนี้เลยนะฮะใช่
ใช่ครับถ้าพื้นก็ต้องซื้อเพิ่มก็เป็นตัวแพ็คข้างใน
เป็นแพ็คข้างในก็จะสามารถเป็น
ใช่ครับก็สามารถนอนแบบมีพื้นได้ใช่ครับ
ได้ แต่ถ้าจริงๆมันก็เหมาะกับสายเบาหน่อยๆนะ
ใช่ถ้าสายโซโล่อย่างเงี้ยก็นอนเตียงสนาม
โซโล่ สายโซโล่ก็นอน
ง่ายๆครับ
อยากเห็นอะไรกับมาการมา meeting ครั้งนี้ครับ
คือจริงๆอยากมารวมตัวกันแล้วก็อยากทำให้คนรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นครับเพราะว่ารูปทรงเนี้ยจริงๆมันก็เป็นเทรนด์ปีนี้เลยก็ว่าได้ใช่ครับ
ครับผม เป็นเทรนด์ปีนี้ใช่เป็นเทรนด์ปีนี้
ว่าทรงโดมเนี่ยกำลังมา
ครับผมจริงๆต่างประเทศเขาก็มีกันมาในระยะหนึ่งแล้ว
นะครับ ต่างประเทศก็มีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ประเทศไทย น่าจะเป็นเรื่องท้าทายนะวัยรุ่นเหรอมันทรงมันต้องเหลียวอะ
ใช่ครับทรงมันต้องเหลียว
ทรงมันต้องเหลียวแล้วก็เฮ้ยมัน
มันเหมือนล้ำๆดีครับเป็นเหมือนยานอวกาศหน่อยๆนะครับ
ล้ำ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 น่าใช่เลยใช่เห็นแล้วอย่างงี้
ใช่ครับ
แบบเหมือนโอกาสได้ขึ้นโดรนได้อะไรเขาจะเห็นแบบ
ใช่ใช่ครับใช่
คือเป็นกาแล็กซี่เลยล่ะเหมือนงานเราครั้งนี้ใช่ใช่อันนี้ครั้งที่หนึ่งคิดว่าแบบครั้งต่อไปหรืออะไรจะ
กาแล็กซี่ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะมีนะ
ก็ครั้งต่อไปก็น่าจะมีครับพี่
ต้องมีต้องมีต้องมีสมาชิก
ใช่ก็อยากรู้จักสมาชิกกันมากขึ้นนะครับใช่ครับบรรยากาศดี
ใช่ อันนี้มาที่นี่ครั้งแรกไหมครับวอล์กเกอร์เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกครับ โอ้ดีนะครับเพราะว่าจริงๆที่เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่เปิดใหม่ด้วยแล้วก็มีวิวเขาครับใช่ครับ
ดูข้างหลังดูข้างหลังเนาะโอ้โหดูข้างหลังดูข้างหลัง
สวยครับวิวเขาสวยเลย
สวยนะเนี่ย sunset กำลังจะแบบทำงานอยู่ครับ
ที่เขาใหญ่ ใช่ครับสวยมาก
นะแล้วก็ พี่คุยกับเจ้าของร้านเขาว่ากลางคืนนี่ มันห่างจากชุมชนเดี๋ยวพอไฟหรี่ๆนะโอ้โหดาวนี่แย่งกันประกายเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ่มาถือว่าเสน่ห์นี่คือข้อดีแล้วก็ผมว่าพอเราเลือกเต็นท์เราก็เลือกร้านให้มันเหมาะ
โอ้ดาวเพียบ ใช่ครับ ใช สวย ใช่ครับให้มันเหมาะ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับ
นี่แหละมันก็จะเห็นถึงมิติถึงอะไรต่างๆนานานะโอเคไว้เจอโอกาสหน้าเจอกันขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณครับครับไว้เจอกัน
ใช่ใช่ครับครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่ครับพี่นัทสวัสดีครับ
อันนี้เป็น option เพิ่มใช่ไหมพี่
เป็นของตรงรุ่นครับ แต่แค่ว่าต้องซื้อต่างหาก
ตรงรุ่น ไม่ชอบตัว ground cover ครับพี่กอง
เบาครับ
เบานะ
ใช่เบาแล้วก็ มันเป็นเต็นท์สีขาวที่ทรงไม่เหมือนใครนะมันเป็นโดม แล้ว
เล่นหนังตะลุงเนอะไอ้เนี่ย
ใช่เดี๋ยวดูตอนกลางคืนครับ
<laughs> กันเนี่ย ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนผมจะใส่ไฟเข้าไปแขวน3 ดวง
อ๋อเหรอพี่ เป็นคนชอบใส่ไฟนะพี่ก้องเนี่ย
ใส่ <laughs> ฟืน
อะไรเบิร์น
เผาบ้านคนอื่นเขา
ดูดาวดูดาวนี่ไปออกมากี่ทริปแล้วพี่ตอนนี้
ใช่แล้ว โอ้5 ทริป 6 ทริปแล้วครับตรงนี้
อ่ะเป็นไงครับคนต้องเหลียว
อ่ะต้องมีเพราะว่าคือล่าสุดที่ไปกางที่
ต้องมี
ภูหินร่องกล้า
ครับ
สถานที่มันเป็นแบบป่านะป่าสน
ครับผม ครับ
เต็นท์ผมก็เปิดไฟ
ครับ
มองจากห้องน้ำข้างล่างคือเห็นเต็นท์ผมก่อนเลยเต็นท์
เด่นเลยใช่พี่
ใช่ถ้าไม่มีเต็นท์ผมนะ
ต้องเหลียวต้องเหลียว
เดินกลับเต็นท์ไม่ถูก
วันนั้นไปคนเดียวเลยรู้สึกนะ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ผิดคนผิดคนโอเคเนี่ยนะพี่
ครับ เดี๋ยว
แต่มันก็มี cover ตัวบนอีกใช่ไหมพี่มี
มีครับมีคุมเป็น rain cover ครับ
อ๋อเป็นเลน
แต่ถ้าคุมปุ๊บมันจะปิดหน้าต่างหมดเลย
cover ปิดหน้าต่างไม่
จะไม่เห็น
ก็อากาศดีๆไม่กลัวฝนไม่กลัวอะไรก็สบายไปเลย
ใช่ครับถ้าตอนนี้ก็
แต่ประตูมีเท่าไหร่นะพี่มี3นะประตู 3
เปิดเลยโอเค ประตู 3
หน้าต่าง
กว้างนะครับ
กว้างนะมันมีไอ้นี้3
เพราะจริงๆตอนแรก
4 5นะพี่เนาะ
ครับ
3 4 5แต่บางคนเขาก็นอน cot นอนเป็นเตียง
ใช่แต่ไร้พื้นครับ
ใส่พื้นนะพี่
เพราะ ทริปแรกที่ผมไปเนี่ยผมไปกางที่ออแคมป์เป็นลานหิน
อ่าฮะ
ก็ ไร้พื้นเลยนอน cot
ครับผม นอน cot
ข้างใน
ถือว่าเหมาะหลายๆหลายๆกลุ่มนะพี่สายเบาก็ได้
โอ้ยหลายๆฟังก์ชันครับ ใช่
ผู้หญิงก็ได้ติดตั้งง่าย
ได้ ติดตั้งได้ใช่ครับ
ต้องเหลียวเท่โอ้โห
คือ ใส่ Bestway ได้นะ
นะฮะโอ้โหโอเค Bestway นี่
นู่น
5 ฟุตนี่สบายเอ้ย 3
เบสเวย์5 ฟุตเต็นท์นุ้นใส่ครับ
โอ้โอเคเบสเวย์
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
อีกหนึ่งคนที่ชอบ เต็นท์แบบลักษณะ โค้ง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 นะครับอันนี้พี่ตั้ม
โค้งๆใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะพี่ตั้มเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่อยู่บ้านเลยครับ
<chuckles>
แคมป์ตลอด <laughs> ไม่ใช่อันนี้คิดเองนี่แต่งเองขอโทษด้วยหยอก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 พี่ตั้มเห็นแล้วมันเสน่ห์ไงพี่ไอ้
ครับ
ground cover เนี่ย
Ground cover ก็เป็นเต็นท์ที่แบบมีเอกลักษณ์ของเขาอะครับแล้วก็มันสามารถแบบปรับการใช้งานได้เนาะ
ครับผม ใช่ลองเนี่ยนะพี่
อ่า สวยๆอยู่ครับ
ดูทีนะดูนะคนเดียวอยู่เลยนะพี่นะ
อ่า ใช่ครับข้างในก็กว้าง
คนเดียวอยู่เลยกว้างในกว้างใช่
โซโล่ก็ได้อยู่เป็นคู่ก็ได้
ที่ได้นะเบาเบา
เบา
เบาเบา
เบาแล้วก็
มันต้องเหลียวนะพี่มันเท่อะ
ใช่ <chuckles> เท่เท่
มันเท่นะเท่นะพี่นะแล้วก็ accessory อะไรน่าจะเหมาะกับเขาบ้างเลย
ก็เป็นพวก ของที่เราแบบหาได้ทั่วไปครับพวกเก้าอี้เคนินอก
หาตัวไป ใช่จริงๆพอมันมีความเท่ทรงมันเท่มันก็จะเอาอะไรมาวางอะนะ
อะไรเงี้ยฮะโต๊ะ อะไรเข้าก็สวยใช่
จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ accessory โอ้โหอย่างเงี้ยนะเหมือน
ใช่ครับ
accessory ของพี่ตั้มเนี่ยถ้าเปลี่ยนเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
ได้หมดเลยนะโอ้
ใช่ครับ
โห
ของ Groundcover วันนี้ก็มาเข้าร่วมกับเขาใช่ครับ
เข้าร่วมหมดด้วยนะฮะการรวมกลุ่มนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะพี่นะ
ดีครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
คิด ครับผม
เราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้แบบ
ดีเลย
inspiration ใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆในการกาง
ครับ เห็นว่าทำไมเขาอยากใช้ทำไมเขาชอบเหมือนเราไหม
อ่า
บางครั้งก็ป้ายยาป้ายไฟนะพี่นะ <laughs> ครับผม
ใช่ครับบางทีเราอาจจะชอบในตัวอุปกรณ์ชอบในบรรยากาศอะไรเงี้ยครับครับในการใช้งานค่อนข้างหลากหลายรูปทรงสวยงาม
ครับผม รูปทรงสวยงาม
นะครับแล้วก็ยังเป็นอะไรที่ใหม่กับคนไทย
ครับผมนะใหม่
พวกตระกูลเต็นท์โดมอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้มันอยู่ใน
ครับผม
rate ราคาที่เราสามารถจับต้องได้
จับต้องได้หนึ่งคือข้อดีของเขา
ใช่ครับ จับต้องได้มีประกันมีอะไรเงี้ยร้านดูแลอยู่
นะก็ถือว่าเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกแล้วกันนะแล้วก็หลายคนก็ไม่ได้ว่ากันหรอกต้องเลือกอะไร
ใช่ครับ ตัวนี้ ใช่ครับ ก็อยู่ มันก็อยู่กับทางผู้นำเข้าแล้วล่ะว่าคุณจะ service ดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาด
คุณภาพ ใช่ใช่ ตลาด
เต็นท์โดมกำลังมาครับ
เดินจะมาปีนี้แบบน่าจะเมืองไทยน่าจะเห็นกันบ่อยๆมากขึ้นเห็นกันชัดๆมากขึ้นนะ
ใช่ครับ ใช่เมื่อก่อนต้องหิ้วเข้ามาเลย
เนาะแล้วมันเสียโน่นนี่นั่นอันนี้แบบแล้วก็เรื่อง service เรื่องอะไรเป็นตัวแทนก็ถือว่าฝากตัวแทนด้วยกันเนาะ
ตอนนี้พอมีตัวแทน มีตัวแทนก็ต้องดูไปใช่ครับ ใช่ครับ
ดูแลกันดีๆ
<chuckles> โอเคครับ
เราก็เป็น user ที่ใช้น่ารักน่ารัก
เราเป็นแค่ user ที่คอยอุดหนุนเขาอยู่แล้วครับ
นะก็เราพร้อมจะใช้คุณก็พร้อม service ก็จบก็มีความสุขร่วมกัน
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
พี่โบอันนี้พี่โบหนึ่งในสมาชิกที่ใช้ ground cover
ครับผม
ใช่เป็นไงพี่ไปหลงรักอะไร ground cover คิดว่าอะไรบ้าง
ผม ผมชอบผมชอบดีไซน์ของการออกแบบของเต็นท์ครับ
ดีไซน์ อืม
แต่ว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ทราบราคาหรือว่ายี่ห้อว่ามันต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นครับ
อ่าครับ อ๋อเราเห็นแค่ดีไซน์เฮ้ยปิ๊งเลยแบบอุ้ยโอเคได้นะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีเต็นท์ที่มันคล้ายๆเป็นเหมือนกะลาครอบแบบเนี้ย
ครับผม
ค่อนข้างเยอะเป็น
แหมพูดของเขาจะนับเป็นกะลาของ <chuckles>
ประมาณนี้แต่ว่าพอดีมันมีทางเลือก
ครับผม
ที่ทำให้เราได้อุดหนุน
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเรียกว่ามันถูกสุด <chuckles>
อ่าพอมาไล่เรียงจากสิ่งที่เราชอบเฮ้ย
ลงทุน
พอไปเช็คเฮ้ย groundcover รู้จักชื่อแล้ว พอมาดูราคาเฮ้ยมันจับต้องได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันอะไรเงี้ย
จับต้องได้ในลักษณะว่าเออเราก็ต้องเจียดเงิน เจียดเงินของเราด้วยความรักที่เราจะซื้อของมัน
ใช่ ไอ้เงินที่พี่ฟอกไว้อะมันก็เอามาใช้ได้หมดแหละฮะ
ฟอก <laughs>
<laughs> ปัจจุบันพี่โบก็เป็นคนแคมป์เต็มตัวไหมพี่หรือว่า
ไม่ค่อยเต็มตัวเท่าไรครับเพราะว่าผมก็ทำงานศิลปะด้วย
ไม่ค่อยเลยนะ อ๋อ
ส่วนมากก็จะทำงานศิลปะ
อ่า จาก body จากรูปทรงที่เห็นชอบและอะไรอีกพี่ที่เป็นข้อดีของเขา น้ำหนักฟังก์ชันการใช้งานอะไรเงี้ยชอบ
ส่วนมากถ้าเป็นฟังก์ชันน้ำหนักผมไม่ได้
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้
ผมใช่ผมไม่ได้โฟกัสผมแค่ว่าโอเคเราเรียนศิลปะมางานดีไซน์ผมชอบ
ใช่ อ๋อมาทางนั้นเลยแบบโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ปักใจรักเลยเนาะเห็นมันมา
ใช่ครับมันก็เป็นแบบเพราะว่า
เรื่องสีเนี่ยมีไหมหรือว่ายังไงพี่สีตัวนี้ของเรา
สีที่เขา เขาจะมีสีขาว
ครับผม
สีน้ำตาลแล้วก็สีดำ
และที่เลือกมาพี่ของพี่
ผมเป็นคนชอบสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้ำตาลมันก็เข้ากับตัวเราแบบ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คุมโทนหน่อยคุมโทนนะ
ใช่ครับเป็นสีน้ำตาล
แล้วก็โอเคก็มีเต็นท์น้อยอะไรหลับนอนก็โอเคฟังก์ชันใช้งานถือว่าดีนะฮะแล้วก็ถ้ามาอื่นก็โดย
ใช่ครับ
body เขาก็เบาอะไรก็ตามมานั่นก็ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยมาย
ใช่ๆๆใช่ใช่ครับ
บรรยากาศคึกคืน
คือคืนครับพี่วันนี้
อันนี้เราอยู่กับ น้องเบียร์
ผมครับพี่
เสพเดินทางครับไปเสพอะไรที่ไหนบ้างช่วงนี้
ใช่ครับ <laughs> ช่วงนี้เพิ่งไป road trip มาครับพี่
อ๋อเหรอครับเป็นไง บ้าง
road trip โหสนุกดีครับพี่ road trip 10วัน
คนแคมป์กันเยอะเนาะคนแคมป์กันเนาะ
แคมป์ ใช่ครับพี่
นะเป็นไงบ้างเห็นแล้วแบบคนรักธรรมชาติเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติ
<laughs> รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจอพี่ๆเขาครับวันนี้ใช่ครับ
ได้เจอกันเนี่ยนะ วันนี้เห็นเขารวมกลุ่มเหมือน groundcover เป็นไงบ้างเห็นแล้ว groundcover เราเห็นแล้วเป็นไง
อ่า ชอบมากพี่กาโคเวอร์ <laughs> นี่เขาเป็นเต็นท์ที่แบบดูดาวได้ไงเขาจะเปิดช่องที่ดูดาวได้
จริงเหรอชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไรในตัว groundcover ร้ายนะเรา
<laughs> เอาไว้นอนดูดาวได้ครับตอนนี้
<laughs> อ๋อจะชวนใครมา
ไม่มีเลยครับพี่
ไม่มี ใครมาใครอยากมาก็รับสมัครไม่ว่ากัน
<laughs> ได้ฮะ
รับสมัครได้หรือว่าโหแตกนะบ้านแตกนะ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นเสพเดินทางโอเค
ครับพี่
มาครั้งนี้นอกจาก body แล้วเห็นแล้วแบบต้องเหลียว
ใช่
เนาะต้องเหลียวชอบ
ทรงถูกใจมากครับพี่
ทรงถูกใจนะถูกใจมีโอกาสก็น้ำหนักดี
ใช่ครับ
นะฮะเป็นผู้หญิงคิดนะครับคนเกาหลี
อืม
ใช่ใช่ ปีนี้คนเที่ยวกันรู้สึกเป็นไงบ้างปีนี้จะเที่ยวหนักกว่าปีหน้าไหมแบบเรื่องของแคมปิ้ง
แน่นอนครับพี่
เปียคิดว่าไงแน่นอน
ลุย แน่นอน <chuckles> เหมือนเดิมครับพี่เรามาแคมปิ้งฮะ
แน่นอนนะแน่นอนเหมือนเดิมใช่ไหม เรามาแคมปิ้งดีไหมคนมาเที่ยวแคมปิ้ง
ดีครับพี่
อันนี้มาครั้งแรกไหมครับที่นี่
ถ้าเตรียมอย่าง หมายถึงที่ร้านนี้ใช่ไหมครับร้านนี้ครั้งแรกครับพี่
ที่ลานเนี่ย อ๋อเหรอเป็นไงบ้างลานเขาดูดิบรรยากาศเขาใหญ่
ใช่ ดีต อนนี้อากาศเย็นมากเลยฮะใช่เพิ่งจะช่วงเย็นๆเองนะพี่เนาะช่วงนี้ครับ
เย็นมากเย็นมากนะ ก็เป็นเรื่องที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะก็เที่ยวกันเยอะๆก็มีโอกาสก็ลุยๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ดีใจที่คนไทยเสพธรรมชาติมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ ครับพี่
แล้วก็เป็นไงการรวมกลุ่มกันเราก็มีกลุ่มของเราใช่ไหมครับในการเที่ยวเหมือนครั้งนี้เขาก็มีรวมกลุ่มของเขานะ
อ่า ถ้าเป็นผมเที่ยวส่วนมากผมจะเป็นโซโล่มากกว่าครับ
โซโล่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับไปคนเดียวมากกว่า
ใช่เป็นไงเหนื่อยไหมโซโล่คนเดียว
โอ้ยยากครับพี่ <chuckles> ถ่ายเองทำเองทุกอย่าง
ยากไงยากไง ใช่ใช่ก็เนาะก็พยายามแบบ ตอนนี้มาเป็นผู้มาดูติดตามไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรวันนี้
ใช่ครับ วันนี้น่าจะเป็นพวกภาพนิ่งครับพี่วันนี้
ภาพนิ่งใช่ไหม
ใช่
ก็ยินดีด้วยถือว่าเป็นสื่อคล้ายๆกันเหมือนกันนะมีโอกาสก็เดี๋ยวดูแลกันเดี๋ยวดูกันไปดูกันมาติดตามกันไปวันนี้ขอบคุณเพียงมากขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ได้ครับพี่ ได้ครับ ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวถือเป็นงาน meeting เล็กๆน่ารักน่ารักของคนที่รักชอบ groundcover แล้วก็เรื่องราวพาเราเดินทางกันมา2เทปวันนี้ต้องขอบคุณมากเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางกันมาโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับแล้ว ก็มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือจะเป็นกาแฟ drip แล้วก็ทุกครั้งเรามาก็จะมากับเครื่องทำกาแฟอัตโนมัติลาวิด้านะก็ลอง เข้าไปดูในเพจได้นะครับโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับแล้ว ก็อีกหลายๆเรื่องราวที่เดินทางกันมาไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ก็เข้าไปดูในคอมเพเนียนได้นะครับวันไทกิสนะครับก็นั่งสบายเดินทางมาหาแล้วก็ต้องขอบคุณเนี่ยฮะมันอุปกรณ์ต่างๆจาก น้องเพียวนะครับก็เป็นลาวคอนเนอร์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของขาดมีแล้วก็ขอบคุณคามเอาดอด้วยครับที่ร่วมเดินทางก็ทั้งหมดนี้แล้วก็กิจกรรมดีๆเดี๋ยวเจอข้างหน้าเป็นงาน meeting หรืองานรวมตัวกลุ่มต่างๆก็ทักทายกันได้นะครับฝากติดตามเพจครับ Rare Camping นะครับ ของเราอยู่ในเพจของ Campster นะครับก็เข้าไปดูได้มีทั้ง Rare Camping และสวัสดีครับนะครับทาง MVTV นะครับ 75 นะครับเจอกันได้ทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาตรงนะช่วงตอนเช้า 10 นาฬิกา ก็เข้าไปดูได้ดูไม่ทันก็เข้ามาดูในเพจ Campster วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอให้สนุกกับการแคมปิ้งนะครับเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับวันนี้หมดเวลาขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.